คนที่เกิดวันที่3เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดของคนที่เกิดวันนี้ ไม่มีวันที่จะเคยหยุดนิ่ง และหากใครก็ตามที่ทำตามความคิดนั้น ก็จะพบกับความสำเร็จในการสร้างสรรค์ สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากมายนัก คนที่เกิดในวันนี้เป็นผู้นำทางความคิดในการพัฒนา เหมาะมากสำหรับงานในตำแหน่ง ฝ่ายวางแผนและพัฒนา นอกจากจะมีความคิดสร้างสรรค์แล้ว ยังมักคะเนเหตุการณ์ต่างๆข้างหน้าได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ทั้งนี้ไม่ใช่อาศัยโหราศาสตร์ แต่อาศัยความใฝ่รู้และดวงปัญญาอันแจ่มใสมากกว่า คนที่เกิดวันที่3มีเสน่ห์อยู่ที่ความเปิดเผย มีความคิดความเห็นอย่างไร ก็พูดออกมาอย่างนั้น พูดจากันตรงๆไม่เคยเกรงว่าคนที่จะได้ฟังจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อตัวเอง ถ้าเห็นว่าสิ่งใดไม่ถูกต้องหรือแม้แต่ไม่ถูกใจ ก็จะพูดไปตามความรู้สึกนั้น ซึ่งบางครั้งหรือบ่อยครั้งก็พูดแรงเกินไป และแสดงกริยาที่ไม่ชอบใจออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัด สิ่งที่คนเกิดวันที่3ชอบมากที่สุดก็คือการได้อยู่ในกลุ่มของเพื่อนสนิทมิตรสหาย และพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันอย่างเต็มที่และอย่างตรงไปตรงมา คนเกิดวันนี้พูดเป็นแต่เรื่องจริงจัง ไม่มีพูดถึงเรื่องโรแมนติกเลยก็คงจะว่าได้ แต่ที่จริงแล้วคนที่เกิดวันที่3เป็นคนชอบความงามตามธรรมชาติและชอบความแปลกใหม่ ถ้าท่านมีเพื่อนเกิดวันที่3ท่านก็ไม่ควรพาเขาไปเที่ยวที่เก่าๆไม่ควรสั่งอาหารชุดเดิมมาเลี้ยงเขาหรือเธอเป็นอันขาด เพราะสิ่งใดที่ดูเก่ามันก็ขัดอารมณ์และขัดกับความคิดที่ไม่หยุดนิ่งของเขา ใครที่ชอบนัดที่เก่าๆเวลาเดิมๆ ก็จะทำให้คนที่เกิดวันที่3รู้สึกเบื่อ พานเซ็งเอาดื้อๆคนเกิดวันที่3ไม่ชอบให้ใครมากำกับหรือบงการ ให้ทำหรือไม่ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ บางทีเขาหรือเธออาจจะทำตรงกันข้ามกับข้อห้ามหรือคำแนะนำเหล่านั้น เพื่อเป็นการประท้วงไปเลยก็ว่าได้ ในขณะคนที่เกิดวันที่3เป็นคนรักเพื่อนตรงไปตรงมาและจริงใจกับเพื่อนและผิดชอบการงานอย่างฉลาดและสร้างสรรค์ แต่ในความรู้สึกลึกๆแล้วกลับเป็นคนที่ว้าเหว่หาเพื่อนสนิทไม่ได้ และในความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้น ลึกๆแล้วไม่ค่อยมีใครสนิทกับคนที่เกิดวันนี้มากนัก ถ้าท่านมีเพื่อนที่เกิดวันที่3จงให้ความจริงใจต่อคนคนนั้น ให้ความรักและความเอาใจใส่ ท่านเองจะได้รับน้ำใจที่ดีงาม และมิตรภาพที่แสนดีเป็นการตอบแทน หรือถ้าท่านรักกับคนที่เกิดวันที่3ท่านก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีอีกคนนึง เพราะท่านเองจะได้เพื่อนที่ดีที่สุดเป็นคู่ชีวิต